นี้นะครับหนึ่งซองผสมกับน้ำนะครับสองร้อยลิตรนะครับ ผสมกับน้ำสองร้อยลิตรฉีกซองนะครับ เสร็จปุ๊บก็เทนะครับเทลงไปเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับผสมน้ำนะครับคนแล้วใช้ได้เลยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะครับนะครับแล้วก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ หลังจากฉีดพ่นนะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ พวกเศษฟางอ้อยเลยนะครับ สังเกตดูเนี่ยละอองน้ำที่มันลงพวกนี้นั่นแหละมันก็จะไปจับตัวกับพวกผิวของซังอ้อยต่างๆพวกนี้ครับแล้วมันจะทำหน้าที่ในการย่อยสลาย เนี่ยใช้เวลาน่ะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับไอ้พวกเนี้ยที่มันเปียกๆที่มันโดนย่อยสลายจากจุลินทรีย์สูตรเข้มข้นที่เป็นเป็นหัวเชื้อเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยครับมันก็จะบำรุงหน้าดินไปในตัวด้วยที่ได้ทำการฉีดนะตัวจุลินทรีย์ไปรอบหนึ่งแล้วเนาะตอนนี้ก็ผ่านมามาประมาณเดือนกว่าๆครับเรามาดูการแตกหน่อของมันนะครับอ่ะ นะอันนี้เป็นตอสองนะครับ แปลงนี้เป็นอ้อยตอสองเนาะแล้วก็ ฉีดนะครับ บำรุงดินด้วยตัวไบโอซอยตัวนี้นะนะครับลองมาดูว่าเนี่ยนะครับการแตกหน่อของมันนะครับ แตกดีมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนี่นะฮะ ดูใกล้ๆไปเลย นะฮะ คือ เนี่ยขึ้นมา จุดหนึ่งนี่ก็เป็นแบบสิบสิบต้นเนาะ